อ่าท่านผู้ชมจำนักข่าวคนนี้ได้ไหมเมียซาราอ่าก่อนหน้าเนี่ยมีประเด็นใช่ไหมที่เจ้าตัวเคยรายงานข่าวและทำให้ไม่ถูกใจผู้มีอำนาจทางฝั่งโน้นเนี่ย
อืม
ถึงขนาดเขากำลังโดนตรวจสอบอยู่
ค่ะ
แล้วถึงขนาดเขาโพสต์ได้ยังไงจำได้ไหม
ช่วยผมด้วย
ผมมีครอบครัวนะ
อืมผมมีลูกยังเล็ก
ผมมีลูกมีเมีย เออเป็นลูกยังเล็ก <laughs> ไม่จบไงอ่าดันไปทำข่าวที่บ้านหนองจานไง
อืม
โดนเลยทีนี้อ่าท่านผู้ชมมีรายงานมีมีเอกสารด้วยนะ
วันที่ ยี่สิบหก ค่ะ มีรายงานว่าเจ้าหน้าที่ผู้มีอำนาจ
ได้จับกลุ่มนายเมียซาราอดีตนักข่าวเพราะอดีตนักข่าวเพราะเพิ่งถูกเพิกถอนใบอนุญาตไปเมื่อครั้งก่อนเนี่ย
ค่ะ กระทรวงสารสนเทศเขาว่าเพิ่งจะถอนใบอนุญาตเขาไปเมื่อสัปดาห์ก่อนเพราะว่าเขาเข้าไปถ่ายทอดสดเหตุการณ์ที่ชาวกัมพูชาประท้วงต่อต้านทหารไทย
อืม อืม
ที่จังหวัดบันเตียเมียนเจยอะค่ะ ตำบลโอเปียจร อำเภอโอจราวเมื่อเช้าวันที่
อืม
ยี่สิบหก สิงหา
อ่าตกลงเพิกถอนใบอนุญาตเป็นนักข่าวไปของเขาต้องมีใบอนุญาตเหรอ
ใช่ค่ะ ของเขาถ้าเกิดว่าเป็นนักข่าวน่าจะต้องมีใบอนุญาต เพราะว่าเขาอะโดนเพิกถอนและโดนจับเช้าวันที่ ยี่สิบหก สิงหาค่ะ
อ้าวจับแล้วเนี่ยโอ้โหประเทศนี้อ่ามันก็จะกลายเป็นแต่ที่ได้ก็พวกเฟซนิวอะไรเงี้ย
อืม
ชื่ออะไรนะจำก็ไม่ค่อยได้ใช่ไหม
แคม คัม แคมโบเดีย ทเมยเดลี่
ไม่ผู้อำนวยการนั่นน่ะที่เอาไอ้อัลฟาโรเข้ามา
อ๋อ
อืม
จำชื่อไม่ได้แล้วเหมือนกันค่ะ
อ้าว